คอยลูกคอย
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ เอ้ย คิดฮอดกัน
ไม่เอา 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 นั่งคอย นั่งคอย นั่งคอย
บ่ต้องจับมัน มันสิคอยเอง มันอย่ามือแตะๆ เจ้า
มันได้กินไก่ นั่งลงลูก นั่งลง เดี๋ยวแม่เอาให้
วันนี้กินหมูกระทะทุกคน
ยังไม่สุกเลยเนี่ย
เลี้ยงหมูกระทะลูกน้อง แต่ลูกน้องยังทำงานไม่เสร็จนะครับทุกคน ขายไก่ทอดดี อาทิตย์นี้เต็มๆ เลย วันศุกร์แล้ว รุ่นเสาร์อาทิตย์อีก ก็เลี้ยงหมูกระทะนะฮะ น้องฟิล์มกับน้องชินก็กำลังล้าง กำลังล้างพี่น้อง ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวจัดก่อนเลยนะ ของเนี่ย ให้คุณแม่กับลูกกินก่อน
เลี้ยงหมูกระทะลูกน้อง แต่ว่าแม่กับลูกจะกินก่อน
เอาข้าวกิน ลูกก็ลงมาแล้ว
นางคุณแม่บอกให้ไปนั่งรอไงลูก
ก็ลงมาแล้วลูก
แม่จะปิ้งให้ดีกว่า มันแบบ มันต้มไม่สุกสักที
โตก็ใหญ่กะด้อกะเดี้ยพู้นนะ ลึก
อีนางบ่มักกินทางเทิงนะ อ่ะ มา ไวๆ ลูก เออ โอ๊ย บอกรู้จักไหน แม่กำลังปิ้งไก่ให้อยู่ ลูกจะเชื่อเพิ่นไฟ
ฝนตกมา
เออ ฝนตกอะไร จะคอยซื้อของอยู่แม่ครูหันดี ตกตอนคอยซื้อ เขาก็เอาน้ำจิ้มมาให้
ได้
ไก่มันนะมี 25 ลัง น้ำจิ้มนะมันมา 25 ลังรอบนี้นะ แล้ววันนี้นะมันก็เอาไปแกะใส่มันบอก มันเฉลี่ยแล้วเฮานะได้มาประมาณ 15 บวกเป็น 22 ลัง
โอ้ เสียดายละ ที่เอามาเบิดเลย เหมา เขาจอบ ต้องจอบยังไง เขาต้องซื้อไว้ เวลาลงต้องซื้อไว้เลย ตุนไว้ เขาก็ต้องจอบเวลามันลงอีก ล็อตหน้าอีก แล้วก็ค่อยไปเอาอีก
โอ้ แต่ว่าขายได้จักเดือนน่ะ นี่คือกำลัง
โอ้ย อันนี้ข่อยเอามา 15 เด้ สิเบิดอันนี้ ก็ซื้อเดือนที่แล้ว กับน้ำหมักที่หยุดตอนนั้นนะ ก็ประมาณช่วงวันที่ เขาขายวันที่ 1 แม่นบ่ล่ะ ของเดือนนี้นะ เดือนนี้เขาก็หยุดมื้อ
หยุดอยู่ด้วยล่ะ
หยุดมื้อหนึ่งเนาะ หยุดมื้อเดียว ก็ของก็แพงพี่น้องเอ้ย ซื้อเนาะ ต้องรอลงราคาน้ำจิ้ม แป้งเปิ้งก็ขึ้นราคาไปเลยนี่ แต่เราก็ต้องสู้ทุกคนนะ ประคองตัวเองไปก่อนช่วงนี้นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนะครับ ก็เลี้ยงหมูกระทะน้องๆ นะครับ เร็วเด้อ หมูถ่าเบิดเด้
มังคุดกินหมดบ้า อ่ะ มังคุด
ซื้อมาบักหลาย กินบ่เบิดดอก
มังคุดกินไก่อย่างเดียวนะลูก มังคุดกินไก่อย่างเดียวค่ะ มันบ่ได้ฮู้จักฮ้อนเด้อ คู่มื้อนี้น่ะ แต่ยังน้อยนะฮู้จักฮ้อนนะ
เรียบร้อย ปกติหนูกินดิบนะ
เดี๋ยวแม่ต้มก่อน ต้มแล้วแม่ก็จะไปปิ้งให้ เดี๋ยวแม่ให้ชิมก่อนเลยลูก ตับ
กินตัวอ้วนมาเลยลูก นี่ โตบักใหญ่มานะ น้อยๆ เพียงหัวเข่าเลยยืน เอาไว้กับหัวเข่าเลยนะ เริ่มทำหัวเข่าเลย
มังคุดแม่เป่าให้
โอ้ย นะ เอา คิดฮอดมันแหละเนาะ เยี่ยวแต่ห้องนี่เด้อ ไล่นอนนอก เจ้ามาอยู่แต่อยู่ในเฮือนบ่
บ่ อยู่ข้างนอก นอนจอบอยู่ เห็นข้อยมา ย่างมาประตูก็แล่นลัด ข้อยก็เลยเอามาเข้าในเฮือนไว้ซะก่อน แล้วข้อยก็เลย
กินขนาดเลย เอาลูกมานั่งคอยกินปะ ไป ขอแล้ว ขออีกแล้ว นั่งคอยแล้ว
ยังไม่สุกเลยลูก
นี่ นั่งคอยแล้ว อร่อยไหมลูก พ่อยังไม่กินเลย
แข็งไก่อย่างนี้แหละ ไม่สุกเลย
ตอนไหน นี่นะ
แล้ว
มันจะมันเหรอ
แม่เอาแต่มันกินละ พ่อเอาบ่มันกิน
น้ำจิ้มมันนี่คือบ่ปานใดอะ
แต่น้ำจิ้มอาหารทำมากินมันแซ่บนะ
ขอชิมน้ำจิ้มหน่อยก่อน พี่น้องมาเด้อครับ นี่
มังคุดไม่เอา
ตอนนี้
ไม่ดื้อ
หลังสิ่งของเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ โอ้ กินเบิดบ่เนี่ย กินให้เบิดเด้อเนี่ยเด้อ
นั่งอยู่นะ
สองหม้อ ให้ขอน้ำจิ้มเรามาเพิ่มอยู่ ตักอะไร กินให้หมดเลย ร้อนๆ แต่มันก็บ่ฮ้อนปานใด หมูคีบใส่เลยเด้อ โอ้ ครับ พอดีซดน้ำ ตักน้ำ ซื้ออันนั้นมาอยู่บ่เลย อันแป้งเย็นนะ มาแล้ว อย่าดอก ใช้ได้อยู่ดอก ฮอดอาทิตย์หนึ่งอยู่ดอก เพราะว่าสิไปซื้ออันนั้นก่อน โอ้โห เอาเนี่ยมา ซุปนี่ มันสิบ่อ้วนนะ
อ้วน
จิ้มน้ำจิ้ม
ไม่มีแต่หิว กินมันสองกล่องแล้ว
หิวกินได้หลาย กินได้หลาย เฮ็ดเบิดเด้อ เด้อนี่ สองหม้อนี่เจ้า ท้องแตกแท้ กินสองหม้อนี่ เอา ทุกคน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ